โอ้ยฟอย
โอ้ย
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
จัดไปพี่ชาย โอ้โห
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนอันนี้เป็นซิมผ่าน
ใช่จริงๆต่อกับคอมครับแต่ว่าไม่ได้ใช้
นึกว่าแบบ Gran Turismo ไม่ใช่นะ
เล่น Gran Turismo ได้ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้โห ถุงมือ Gran Turismo Anti Social
อ๋อ
โอ้โห
Social Club
ใช่ใช่ใช่
ตัวเล่นคุณแพทริกเมื่อก่อนห้องนี้ชั้นใต้ดินมันคือห้องอะไรอ่ะ
มันเป็นรังงูเห่าไงตอนแรก
จริงเหรอ
รังงูเห่า
มันใหญ่ขนาดหรือเราทุบทำใหม่
มันเป็นอะไร
ไม่แน่นะเมื่อก่อนมันสมัยก่อน
หรือเป็นบ้านตุ่นหรืออะไร
คือแต่ก่อนมันเป็นโล่งๆเลยครับไปเก็บของเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
แต่ก็มีใต้ดินอยู่แล้วเหรอ
มีอยู่แล้ว
จะมีอยู่แล้วครับใช่คือ
ดีไซน์ก็ดีดีไซน์ก็ดีแล้วเท่
layout เขาเท่นะ
แฟนเซโกเขาเป็นสถาปนิกอยู่แล้วครับที่ซื้อเพราะว่าแบบรู้ว่าเขาสร้างใช้วัสดุดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบ
สถาปนิกสร้างบ้านเอง
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นก็เลย อุ่นใจก็แบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอย่างกำแพงข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบหนาสองชั้นเลยนะบ้านเลยไม่ค่อยร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ